สวัสดีครับโลมา Channel ครับ วันนี้ ต้นกระท่อมก้านแดงนะครับ นี่ครับ กระท่อมก้านแดง อ่าอันนี้ต้นกระท่อมต้นนี้แค่ยี่สิบเซนนะครับผม สมบูรณ์มากครับ ดูครับ โอ้ยต้นละยี่สิบเซน สวย นี่ครับ ทุกต้นสวยใบใหญ่ นี่ครับก้านแดงครับ ใบใหญ่มากทุกต้น ดูครับ ดูจัดจะเลยขึ้นสวยงามมาก นี่ครับอันนี้ผมอันนี้ผมตัด ออกครึ่งหนึ่งแต่ละใบข้างใต้นะครับ ดูครับแตก แตกเป็นพวงเลยครับ แตกตั้งแต่หนึ่ง อ๋อเป็นสิบกว่าสิบกว่ากิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นยี่สิบเซนนะครับผม โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ อืมอย่างสวย ใบใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ ต้นยี่สิบเซนเท่านั้น อันนี้มาให้ดูกันนะครับ เราใส่ปุ๋ยสิบห้าสิบห้าสิบห้านะครับ มีครับหน้าบ้านหลังบ้าน นะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังกุดจีนนะครับก็จะออกไปวางที่ร้านแล้วครับผม โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลย ดูนะครับก้านแดง นี่ครับก้านแดงออกชมพูนะครับ แดงชมพู สวยมาก นี่ครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับโลมา Channel นะครับแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้